ปาดเพื่อนๆ หม่องนี้เป็นหม่องเห็ดระโงกขาวออก กำลังมีไข่ครับ พุ้นน่ะ แล้วก็เชื้อสปอร์แล่นครับ เบิ่งนี่ นี่ครับ ไข่ออกแล้วครับ พุ้นน่ะ แล้วก็เห็นสปอร์ขาวๆ มันกำลังแล่น นี่ครับ มื้อนั้นเฮาถ่ายให้เบิ่งกันนี่แหละครับ ออกไข่แล้วเด้อ สำหรับเพื่อนๆ ที่สงสัยเนาะ มันสิออกไข่อยู่บ่ มันแล่นเชื้อขาวๆ มันออกเลยครับ นี่ดิ นี่ฮอยแล่นเชื้อขาวๆ พุ้นน่ะ ออกไข่แล้วเด้อ เต็มเอเล่อยู่ หม่องนี้เป็นหม่องเฮาเก็บระโงกขาวครับ นี่นะ พื้นที่ที่ผมนอนเก็บเห็ดระโงกขาวครับ มันจะอยู่แถวนี้ พื้นที่นี้ แล้วก็มีระโงกเหลืองมาแจมแล้วครับเพื่อนๆ ออกแล้วเด้อ ออกแล้วเด้อ พุ้นน่ะ ระโงกเหลือง พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ่ง พู้น ระโงกเหลือง เห็นบ่เพื่อนๆ น้อยๆ แต่ว่ากำลังออกไง เพิ่งออก เอา มาเก็บ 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 เฮ้ย เดี๋ยวผมตั้งกล้องกัน โอ้ ย่างมา มาเห็นเพิ่นพอดี ได้การขนาดเลย เพิ่นนั่นออกใหม่ครับ เพิ่นออกใหม่ เพิ่นออกตามอันนั้นแหละ ไอ้นั่นเฮา เชื้อเฮาวางไว้ครับ ตรงนี้ วางเทิงระโงกขาวระโงกเหลืองแจมกันไปครับ เดี๋ยว มีดออกมา มีดบาง สิตัดง่าก็ยากเกิน สิตัดง่าโผล่กันไว้ก่อน โอ้ บางโผล่ไปเลย ตัดโผล่ไปเลย เหนียวอยู่เด้ ง่าย่างนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ แต่ว่ามีดมันบ่แม่นมีดทางมันเนาะ ต้องตัดแบบเฉือนๆ เอา โอ้ ไข่หลายอยู่ตัวนี้ ปาดโธ่ มัน มาเพื่อนๆ มาเบิ่งพี้ อู้ มีไข่พร้อม แล่นเชื้อมาจังซี่ มีไข่ เห็นบ่เพื่อนๆ มีไข่พร้อม แต่ก็มีดอกเห็ดพร้อม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เปิดไปข้างคอเด้ พุ้นน่ะ ไข่ อู้ เปิดมาก็พ้อไข่อีก พี้ อู้ พุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใต้ใบ ไข่ใต้ใบ โอ้โห อยู่โคนต้นก็มีเด้อเพื่อนๆ เห็นมันน้อยๆ ห้า เดี๋ยว ขออนุญาต ขออนุญาต มันต้องแต่งง่าพร้อม ต้องไปโปะทางพุ้นพร้อม เพื่อน มันบางโพด โอ้ เอาลงบัง เดี๋ยวสิพาเก็บอันนี้ก่อน สิพาเก็บซุมมันแตกออกมาก่อน เก็บจั่งซี้เลยเฮา ปาดเอา ปาดเอาก่อน แล้วก็เก็บใส่ตา โอ้ ซุมไข่ก็หลายตัวนี้ เอา ผักกระสือก็เหี่ยละ ซุมไข่ก็เอาไว้นี่ก่อน ค่อยเอา นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก สายนี่สงสัยสิลงไอ้ระโงกเหลือง แต่ว่าสายพุ้นจะเป็นระโงกขาวครับ ที่เห็นไข่นะครับ หลายอยู่เด้ เดี๋ยวผมตัดก่อน มีดก็เอามา มีดบาง มันบ่แม่นมีดแต่งกิ่ง โอ้ งอละ <laughs> พูดอะ อย่าว่ามันบ่เหนียวเด้อ ต้นยางนี่ ผู้ใดว่ามันบ่เหนียวเด้อ เหนียวคักเหนียวแน่เด้อ เดี๋ยวผมสิเอาโพะต้นเพิ่นไว้ก่อน แต่ว่าเห็นไข่ขาวๆหลายอยู่ ได้การ ได้การ กิ่งมันก็เอาโพะต้นไว้จั่งซี้เลยเด้อเพื่อนๆ เวลาเฮาตัดนะ โพะเหง้าไว้เลย บ่ต้องไปเอาออก นี่ผมสิโพะไว้จั่งซี้ละ ให้แดดมันเข้าแหน่จักหน่อย นี่ครับ โพะไว้เลย แสงเข้าฮอดจักหน่อย ไป เฮาเอาไปใส่ตา มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งไหนมันอยากทุลักทุเลเนี่ย นี่เพื่อนๆ ตื่มกัน พูดละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ